เราอะโชคดีมากที่เกิดในประเทศไทยเนี่ยค่ะ ถึงแม้ว่าจะจะอยู่บนดอยแต่ว่า วัฒนธรรมประเพณีของแต่ละพื้นที่ในประเทศอะก็คือก็จะแตกต่างกัน ซึ่งของเราอะก็จะเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่แบบน่าอนุรักษ์ไว้มากค่ะ
ชุมชนพระบาทห้วยต้มของเรานะคะ เป็นชุมชนของชาวปากยอค่ะ ชาวกะเหรี่ยงนะคะ โดยส่วนมากแล้วจะเป็นในส่วนของชนเผ่าเป็นสกอร์ค่ะ เป็นส่วนมาก อาชีพส่วนมากจะเป็นเกษตรกรรมนะคะ หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วเขาก็จะเป็นการทอผ้าค่ะ ทอใส่เองบ้างหรือว่าอาจจะมีลูกค้าจากที่อื่นนะคะ เขาจะสั่งทำเป็นอยากได้แบบของที่นี่อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะสั่งทอ
ผลิตภัณฑ์ที่เราทำนะคะ มีทั้งแบบดั้งเดิมแล้วก็แปรรูปสมัยใหม่อะค่ะ เพื่อให้เป็นที่ต้องการของตลาด แบบดั้งเดิมคือจะเป็นแค่เสื้อเหมือนที่แม่ใส่เนี่ยค่ะ จะเป็นเสื้อคอวี แล้วผู้หญิงนี่จะมีชุดยาวกับผ้าสิ้นแค่นั้นนะคะ จะไม่มีรูปแบบอื่น ย่ามก็จะเป็นย่ามแบบเดิมๆอะค่ะ
ยกตัวอย่างลายปักแล้วกันนะคะ จะเป็นลายโบราณ เดโพจือนี่จะแปลว่าตีนกบอะค่ะ ลายก็จะเป็นคล้ายๆแฉกอะค่ะ ลายอะค่ะ ส่วนมากแล้วจะมาจากธรรมชาติทั้งหมดเลย เขามีความเชื่อส่วนมากจะใช้ในพิธีแต่งงานนะคะ ถ้าจะพูดในส่วนของชุดของชนเผ่าเลยนะคะ ผู้หญิงจะแบ่งออกเป็นสองแบบค่ะ ยังไม่ได้แต่งงานนะคะ ก็จะใส่แบบนี้เรียกว่าเชวา จะเป็นชุดรวด คล้ายๆชุดเดรสอะค่ะ แต่ถ้าเป็นแม่บ้านหรือว่าคนที่แต่งงานแล้วเขาจะใส่เชซูอะค่ะ เชซูก็คือจะเป็นชุดสองท่อนนะคะ จะเป็นตัวเสื้อแยกกับผ้าสิ้น แต่ถ้าผู้ชายนี่ตั้งแต่เล็กจนโตไปเลยก็คือใส่เชโปรเหมือนกันอย่างเดียวค่ะ ความเป็นเอกลักษณ์ของผ้าที่นี่เหรอคะ มันจะเป็นผ้าทอค่ะ จะเป็นทอจากกี่เอว ผ้าก็จะเป็นฝ้ายเข็นมือค่ะ แล้วก็นำฝ้ายเข็นมือที่ได้ไปย้อมครามอะค่ะ จากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการก็คือขึ้นฝ้ายจากนั้นก็นำมาทอโดยใช้กี่เอวนะคะ จะมีการปักด้วยค่ะ ปักลายลงไปบนผืนผ้าแล้วก็จะเป็นเอกลักษณ์
แล้วก็จะมีลายลวดลายใหม่ด้วย อย่างที่เด็กๆเขาทำอะค่ะ จะเป็นพวกดอกไม้อะไรเอามาเสริมเอามาแต่งให้มันดูแบบสวยงามอะค่ะ ซึ่งเสื้อผ้านะคะ ถึงแม้ว่าเราจะปรับเปลี่ยนรูปแบบเป็นเป็นหลายๆแบบขึ้น แต่ว่าลวดลายยังคงดั้งเดิมอะค่ะ สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นนะคะ ให้เด็กรุ่นลูกรุ่นหลานน่ะ ให้เขาได้ได้เห็นได้สัมผัส แล้วก็ได้นำมาใช้จริงๆอะค่ะ
มีความรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ โตมาก็เห็นคนทอผ้า เห็นคนใส่ไปวัดอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะถือว่ามันเป็นแฟชั่นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่จริงใส่ไปวัดอย่างนี้แต่แต่ด้วยความที่มันเป็นยุคสมัยมันอาจจะเปลี่ยนรูปแบบ ชุดอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อก่อนมันจะมีแค่เฉพาะสีขาวนะคะ ของผู้หญิงแต่ว่าจากสีขาวก็จะมีสีก็คือตามชอบเลย แต่ว่าในส่วนของลายอะไรก็ยังเหมือนเดิม เขาก็จะมีเพิ่มลายปักอะไรประมาณนี้เข้าไปด้วย อย่างอื่นก็คือเหมือนเดิมเราแค่เพิ่มอะค่ะ แต่เราไม่ได้ไปเปลี่ยนอะไรมากมายอะค่ะ
ค่ะกรมพัฒนาชุมชนนะคะก็ได้เข้ามาสนับสนุนให้กับทางกลุ่มอะค่ะพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วก็ทั้งสมาชิกด้วยอะค่ะบางทีแบบได้ไปเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็ทำให้ผลิตภัณฑ์ของเรามีมูลค่าสูงขึ้นแล้วก็มีหลากหลายขึ้นนะคะเป็นที่รู้จักของตลาดกว้างขึ้นค่ะ
เป้าหมายสูงสุดของเราคืออยากให้กลุ่มที่นี่นะครับแล้วก็กลุ่มอื่นๆที่อยู่ในพื้นที่เนาะสามารถยืนด้วยตัวเองได้นะครับส่งเสริมพัฒนาสืบสานต่อยอดให้ถึงเยาวชนคนรุ่นหลังนะครับ ให้กลุ่มเนี่ยมีความยั่งยืนผลิตภัณฑ์ที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้า ทำให้มีการกระจายรายได้ทั้งในตัวกลุ่มเองและกลุ่มอื่นๆข้างเคียงครับ
ในนามของตัวแทนกลุ่มนะคะก็ขอ ขอบพระคุณกรมพัฒนาชุมชนเป็นอย่างสูงค่ะที่ที่สนับสนุนกิจกรรมต่างๆที่ผ่านมาค่ะคือเป็นการกระจายรายได้ค่ะเพราะว่าผ้าแต่ละชิ้นเราทำคนเดียวไม่ได้ค่ะ
คือกว่าจะได้ผ้าออกมาหนึ่งชิ้นน่ะ ในหนึ่งชิ้นคือมีคนทำหลายคนมาก ตั้งแต่คนทำฝ้ายนี่ก็คนหนึ่งละ คนไปย้อมอีกคน คนเอากลับไปม้วนแล้วก็ขึ้นฝ้ายก็เป็นอีกคนอย่างเงี้ยค่ะ คนทออีก คนปักคนเย็บก็เปลี่ยนคือในหนึ่งชิ้นคือกระจายรายได้ให้แก่คนได้หลายคนมาก ก็คือหลายครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะ ภูมิใจในความเป็นชนเผ่าของเราเงี้ยค่ะ จะเป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งที่เรานำสิ่งที่เรามีนะคะ ไปเผยแพร่ให้เขารู้จักได้มากขึ้น จากการไปนั่นไปนี่ได้อธิบายให้เขารู้ เขาก็จะเข้าใจในความเป็นชนเผ่า แล้วก็รู้ถึงวิถีชีวิตวัฒนธรรมของเรามากขึ้น ให้เขาได้มองเห็นชนเผ่าของเราใน ที่กว้างมากขึ้นนะคะ